นี่ยืนขึ้นมานี่ละ ยืนขึ้นมานี่ โอ้ย
จะมันเป็นยาอัน
เด็กน้อยมันใส่ เด็กน้อย
ใช้แล้วบักเซ่เด้
หลายนะมันแม่แม่แม่ไปใครได้ แม่ไปป่า
เด็กเขาด่าแม่
น้ำเค็ม น้ำเค็มนะ
วายไปแต่ละล่ะ
นกกา
น้ำเค็ม ใส่เกลือได้ละใส่หินน่ะละ
แม่ แม่
เล่นได้ร้อยเกลือแม่ละ
นะ
เลิกลงเลิกลง เล่นไปกินเนี่ย เลิกลงเลิกลง เลิกหน้าทางคน
แม่เราอยากเข้าดาวอ่ะ ไม่เท่าหรอ
มันไม่มาหวานนะแม่
นี่หนึ่ง
ละละคนนั้นละ
ฮะ
เอาเอาลงมา ใต้ดินน้ำนะ เอาลงน้ำถึงเชมา เออมาไปน้ำที่ชม
เพิ่นฮอดย่านนะออมสินว่าแล้วมันบ่เคยเนาะ
มันบอกเคยทำมันชินมันมาขนาดนั้นก่อน
เออ อีอีนี่คือกันนะตอนเอามาใหม่ๆ
ลงไปแห้งเหลือกเด้อน่ะ